นางเอกดาวรุ่งช่องดังน้อยใจไหมหลังละครเรื่องล่าสุด คนทักไม่สวย สวยขนาดนี้ยังโดนตี เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆ และตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเต็มตัวแล้วสำหรับชาร์เลท วาศิตา แฮเมเนา ก่อนหน้านี้ชาร์เลทถูกชาวเน็ตวิจารณ์หน้าตาว่าไม่สวยหลังรับบทเป็นนางเอกครั้งแรกในละครเรื่อง พระนครคู่กับพระเอกหนุ่มฌอน จินดาโชติ ล่าสุด ยี่สิบ เมษายน ชาร์เลทได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการวันบันเทิง ทอล์ก อี พี สามสิบ พร้อมทั้งเปิดใจเรื่องนี้ว่า คือหนูเกิดมาแบบนี้หนูขอจมูกอีกนิดนึง มันขอไม่ได้นึกออกไหมคะ ถ้าเราตัดเรื่องศัลยกรรมออกคือมันขอไม่ได้ หนูเกิดมาแบบนี้พูดตรงๆ หนูไม่ต้องพยายามอะไรเลย ทุกคนไม่ได้พยายาม เพื่อให้หน้าตาตัวเองเป็นแบบนี้ ทุกคนเกิดมาเป็นแบบนี้ต้องแอดมิดมานะคะ ถ้าคนบอกว่าเราไม่สวยจะให้หนูทำยังไง หนูก็เลยไม่ใส่ใจเรื่องนี้เลย เวลาโดนชมว่าสวย หนูเป็นคนเขิน